เหนื่อยนะเหนื่อยนะพี่รับประทานครับ
นะอ่ะเป็นยังไงบ้างปีนี้เราแยกย้ายปีหน้าเราแยกย้ายไปหาประสบการณ์กันแต่ละคน
ใช่ครับก็ยังกันไปเติบโตครับ
ครับพี่มอง ไม่ใช่ไปหาประสบการณ์มองกลางค่ะ
หมายถึงว่าก็ไปเติบโตมากขึ้นไง ไม่ได้ไปไหนก็คือแค่แต่ละคนก็มีเขาเรียกว่าไปหาประสบการณ์เพิ่มเติม
อาจจะแต่ละคนเรื่องอะไรบ้างปีหน้า
เรื่องอะไรครับ
เริ่มเลยฮะปีหน้าผมมีเป็นแฟนมีตเดี่ยวของผม ที่จัดเป็นรูปแบบของแฟนคอน จัดเต็มแน่นอนครับครั้งที่แล้วเป็นขอแจมสักทีครั้งนี้เลยขอแจมอีกที
แล้วต่อไป
ขอแจมอีกหน่อย ขอแจมอีกนะ
ที่ไปที่มาทำไมถึงจะต้องมีอีกหน่อยนะ
คือด้วยความว่าตอนขอแจมสักทีอะแฟนๆเขาแบบมีตอบรับดีมากเลยอะช่วงนั้นแล้วเป็นกระแสขึ้นมาในช่วงนั้นแฟนๆก็เรียกร้องว่าเฮ้ยขออีกสักทีนะขออีกสักทีผมก็เลยแบบกับทีมงานก็เลยไปหยิบคำนั้นมาก็เลยงั้นขอแจมอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าเกิดมีอีกก็เป็นขอแจมอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยขอแจมอีกแล้วอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ถ้ามีอีกนะ
มันจะมีคำว่าอีกไปเรื่อยๆใช่ไหม
จริงๆผมไปได้อีกเรื่อยๆพี่
ครับ
อีกที่ของเรามันจะมีความพิเศษยังไงบ้าง
ในโชว์ครั้งนี้ก็อย่างที่แล้วเป็นแฟนมีตเนาะครั้งนี้เป็นแฟนคอนอย่างที่บอกครับรูปแบบแฟนคอนก็เป็นคอนเสิร์ตแหละคือก็จัดเต็มทั้งเล่นทั้งอะไรต่างๆเลยเอาพูดแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยว spoil ไปเดี๋ยวหลุดหมดเดี๋ยวหลุดหมด นะครับยังไงก็ได้ดูแน่นอนแล้วก็จัดเต็มกว่าครั้งที่แล้วแน่นอน
ของเซอร์ไพรส์ยังเป็นเหมือนเดิมไหม
หมายถึงว่า
คนนี้ที่มาเซอร์ไพรส์เราไง
อ๋อคนเซอร์ไพรส์อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่บอกอันนี้อุบไว้ก่อน
เขาได้แจ้งคิวทางเราไปไหม ว่าเราต้องไปอีกทีกับเขา
ไปแจมอีกทีไง
ยังไม่เห็นมีคิวอะไรมาเลย เราไม่หลังไมค์มาเราต้องพูดก่อนดีเราต้องแบบก่อนสัมภาษณ์เราต้องพูดก่อนว่าเฮ้ยมันต้องแบบ
เดี๋ยวดิ
ฟิล์มเป็นนักแสดงฟิล์มดูเลิ่กลั่กมากเลยนะฟิล์มดู
พี่
คือ
อยากให้ดูไง
ผมไม่หลุดหรอกแต่เนี่ยจะหลุดแล้ว
เขาไม่ได้แจ้งมาตรงเราตรงนี้
ก็ต้องรอดูครับ ถ้าเจ้าของแฟนคอนเขาอัญเชิญเขาปูพรมอัญเชิญมาผมก็พร้อมที่จะไป
โอ้ถ้าเป็นพี่พี่ไปแจมพี่ต้องเชิญแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะ ต้องปูพรมไปเหรอ นี่คอนเซ็ปต์ว่าจะปูเสื่อแบบให้เดินไม่ได้เหรอ
ได้เดี๋ยวนั่งในนี้ไปสามล้อ
<laughs> อะไรเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
เราเชิญเราออกเชิญเขาออกสื่อ
อะไรนะ
เชิญเขาออกสื่อไหมเชิญร่วมงาน
รอดูไงรอดู
เชิญออกสื่อ
เอาจริง
ฮะ
เลิกรักทั้งคู่เลยอ่ะ
คือพูดอะไรเยอะไปก็จะหลุดไปหมดแล้วนะคราวนี้เอาไว้เดี๋ยวผมอัปเดตให้ฟังอีกที
รอฟังอัปเดต
ว่าเป็นไง
ได้ครับ
ใช่ครับก็เดี๋ยวเดือนหน้าเนาะต้นเดือนหน้า
เดือนหน้ามี
ไปที่ญี่ปุ่น เตรียมเสื้อกันหนาวไปก่อนอันดับแรกตอนนี้ญี่ปุ่นหนาว ไม่ให้เป็นหวัดเดี๋ยวเป็นหวัดไม่ดี
เขาหมายถึงว่าโชว์
อ๋อ ก็
โชว์
โชว์ในแต่ละที่ของเราก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับแต่ละที่แต่ละอะไรเราพยายามจะทำโชว์ให้แตกต่างกันไปเพื่อให้แฟนๆเขาได้สนุกได้
ครับ
enjoy กับเรามากที่สุดเอาไว้รอดูในงานพูดไปเดี๋ยวก็หลุดกันอีกอ่ะ
ไม่ที่ไม่พูดมาเพราะว่าจำไม่ได้หรือว่าเพราะว่ามันเยอะมากหรือว่ายังไง
เราก็อยากขยี้สิ
สงสัยเนี่ยเอสเบสขึ้นมาแล้ว
รู้ดีซะงั้น
เอ๊ะเราเด็ดส่งมาบอกว่า
ไม่มันเป็นความลับไงยังพูดไม่ได้
ให้พูดสามคำกับคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นหรอ
อันนี้อันไหน
แฟนมีตที่แฟนมีตนะ
ญี่ปุ่นสามคำกับแฟนมีตที่ญี่ปุ่น
สามคำว่ามีแฟนมีตญี่ปุ่น กินซูชิ
หิวนะตอนนี้อ่ะพี่ฟิล์มไม่กัน
ศิลปินหิวครับ
เอออ่ะถ้าเป็นพี่ฟิล์มนะคะ
หนาวสั่นมาก
เออ
ในเรื่อง part โชว์อะสคริปต์50อีก50ไม่ใช่สคริปต์เราเตรียมความเซอร์ไพรส์
จริงๆพวกผมไม่ได้อิงตามสคริปต์อะไรกันเยอะหรอกครับนอกจาก run เพลง เอาจริง run เพลงกับตามสคริปต์ แต่ข้างบนก็
ไม่มีสคริปต์
นัวๆกันไป
อย่างปีหน้าเขาจะมีคอนเดี่ยวเราไหม
มีด้วยไหมคะ
จะบ้างไหม
ก็รอติดตามครับอยากมีเหมือนกัน
เฮ้ยคนนี้ละครเขาแน่น ฟิล์มอ่ะ
จัดได้
หุ่นเขาแน่นด้วยเห็นไหมในตัวอย่างใน teaser อ่ะ
เอ้า
ไม่เรามีการฟิตหุ่นเพิ่มด้วยใช่ไหมฟิล์มเพราะด้วยการแบบละครต่างๆที่เข้ามาใช่ไหมเราฟิตแค่ไหน
ก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับ ทำให้มันดีที่สุดเท่าที่ทำได้ด้วยเวลาที่มี
แต่งานละครเราก็ค่อนข้างยุ่งเราแบ่งยังไงเราจัดการอารมณ์ตัวละคร
หรือว่าอย่างปีหน้าเราแยกย้ายกันไปนู่นนะละครแต่ละคน
ก็มีละครของตัวเอง
ครับ
จะได้เห็นกันแล้ว
ก็ปีหน้าก็มีละครของตัวเองด้วยก็เมื่อกี้เห็นมี แง้มๆมานิดนึงนิดเดียวประมาณวิสองวิเฮ้ยเดี๋ยวดูทันเหรอดูทันด้วยเหรอ
นั้น
2 วินะ
เออ
อย่างเงี้ยนะ
ไม่หมุนตัว
เป็นละครแบบไหนเราก็ต้อง
โอ้โห
ก็เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังอีกเหมือนเดิม
ถือปืนอย่างนี้ คนน้องต้นไม้นะ โอ้
ตีใหญ่
ตีใหญ่
ปืนฉีดน้ำเปล่า
เอาให้แฟนๆเขาไปคอมเมนต์กันเอง
แล้วฉีดน้ำปิ้วปิ้วอย่างนี้ป่ะ
ตีใหญ่เหรอ
ตีใหญ่
ไม่ช่วงสงกรานต์เดี๋ยวฉีดน้ำ
สรุปคือ
คืนสงกรานต์
ถือปืนทั้งเทศข้างในเป็นปืนฉีดน้ำ
สรุปเล่นเรื่องอะไร
ใครผมมาเหรอ
ตีใหญ่
ไม่บอก
ตีใหญ่
ใหญ่จริงไหมหมายถึงว่าตีใหญ่อะ
ได้อยู่
ปืน
ตีใหญ่อะไรเขาใหญ่อะ
ปืนใหญ่
ฮะ
ปืนใหญ่เอาใช่ไหมเอาใช่ไหม
ปืนใหญ่เหรอ
เอาใช่ไหม
เนี่ย
พี่ได้นะ
ตั้งแต่ตอนเดินเข้ามาแล้ว
พอเถอะอย่าไปสู้เขาเลย
ตั้งแต่ตอนเดินเข้ามาไม่มองหน้า
เขาก็ลวนลามเขามองแต่กล้ามไง
เขามองแต่อะไรข้างล่างก็ไม่รู้
มันร้อนอากาศแอดอะส่วนฟิล์มอะ
ครับผม
ละครเราเสร็จแล้ว
มีละครเสร็จแล้วแล้วก็ที่กำลังถ่ายทำอยู่สองเรื่องครับ
มีอะไรบ้างโปรเจกต์กับเดียน่าเสร็จแล้ว
ก็โปรเจกต์กับเดียด้าเสร็จแล้ววิมานสีทองก็จะได้ดูกันในเร็วๆนี้ต้นปีหน้าอย่างแน่นอนก็ฝากทุกคนติดตามด้วยรับรองว่า แซ่บ แซ่บ
แซ่บในที่นี้ให้คำเท่ากับคือแซ่บยังไง
แซ่บเผ็ดร้อนมาก
พริกกี่เม็ดพริกกี่เม็ด
เออดีมากแต่
ทั้งสวนยังไม่พอ
ทั้งสวนมีกี่ไร่
หนึ่งไร่มี400ตาราง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วา พอยัง
ข้าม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 ก่อน
พอยัง พอไหม
ข้ามก่อนข้ามก่อนเออพอแล้วข้ามก่อน
พอแล้วนะ พอแล้ว
อ่ะแล้วของเราคู่กันล่ะ
ของเราคู่กัน
คู่กันคู่กัน
ไม่
ต้องรอติดตามครับ
นะ
ถ้าเป็นในส่วนของงานละครหรือซีรีส์
ครับ
ก็ยืนยันว่าเรายังก็คู่กัน
ก็ถ้ามีก็ยินดีร่วมงานกันถ้ามีโปรเจกต์เข้ามา
เอาจริงๆก็ไม่ได้หนีไปไหนก็อยู่ช่องเดียวกันอยู่ดีฮะ
ใช่ไม่ได้หนีไปไหน
คือนักแสดงทุกคนก็จะมีโอกาสมาร่วมงานกันได้เสมออยู่แล้ว
ใช่
เป็นกำลังใจให้นะ
อะไรนะ
เป็นกำลังใจให้นะ
ครับ
เขาเกลียดแล้วนะ
ไม่ใช่ก็เป็นกำลังใจให้ไงเอา
แบบ
การแสดงเหรอ
แต่แววตาเขาแบบ
เหมือนแบบ
เอาโอเค insert insert
เขาโกรธแล้วอ่ะ อีกนิดนึงคือจะเอาไม้ทุบหัวแล้วอ่ะ
ครับ
ตะโกนจะเจ็บคอแล้วเนี่ย
เออ
ต้องพี่จ้า
บอกกัน
ต้องพี่อ่ะมีความสุขเลยจะมีความสุข ยิ้มตาโตๆมีความสุขอย่าเก่งอย่าเก่งมาก
เหนื่อยแล้วอ่ะเอาเรื่องเลยอ่ะ ครับได้จนเกิน
ครับ เดี๋ยวนะค่อยๆไล่ไปเดี๋ยวไล่ไปให้ ครับ
เดี๋ยวมางานเดียวหรือมาหลายงานเนี่ย
ขวา ตรงไหนไหมครับ
มีกล้องในไหมครับ โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ